สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส่องดาวฟังดวง วันนี้เราจะมาเปิดดวง ห้าราศีที่ดวงดีที่สุด ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ ราศีของคุณจะติดอันดับหรือไม่ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ อันดับที่ห้า ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ราศีสิงห์ เดือนนี้ถือว่าสปอตไลท์ส่องแรงที่สุดค่ะ การงานโดดเด่น ผลงานเป็นที่ยอมรับ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อน หรือมีโชคจากการเสี่ยง ความรัก คนโสดเสน่ห์แรง ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่นมั่นคง สุขภาพแข็งแรง ระวังเรื่องอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ คำแนะนำ กล้าที่จะโชว์ศักยภาพ เพราะทุกสายตากำลังมองมาที่คุณค่ะ อันดับที่สี่ ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ราศีพฤษภ เดือนนี้ราศีพฤษภ มีพลังความคิดสร้างสรรค์สูงค่ะ การงานได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ไอเดีย การเงินดีขึ้น มีโชคลาภจากการลงทุน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักผ่านการทำงาน ส่วนคนมีคู่ความรักมั่นคง สุขภาพโดยรวมแข็งแรง ระวังเรื่องภูมิแพ้เล็กน้อย คำแนะนำ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วลงมือทำค่ะ อันดับที่สาม ราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ราศีธนู สำหรับราศีธนู ดาวเปิดแรงมากค่ะ การงานก้าวหน้า ผลงานได้รับการยอมรับ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการลงทุน ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอรักต่างถิ่น ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพแข็งแรง แต่ควรพักผ่อนเพื่อลดความเครียด คำแนะนำ ลงมือทำในสิ่งที่เชื่อมั่น จะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าค่ะ อันดับที่สอง ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ราศีกรกฎ ดวงของราศีกรกฎ ในเดือนนี้ สดใสมากค่ะ การงานได้รับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะงานเจรจา และการขยายธุรกิจ การเงินมีโชคลาภ รายได้เสริมงอกงาม ความรัก คนโสดมีออร่าดึงดูด ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น สุขภาพแข็งแรง แต่อย่ากินเพลินเกินไปนะคะ คำแนะนำ ใช้เสน่ห์การสื่อสารให้เต็มที่ จะนำพาความสำเร็จมาให้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง ราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ราศีเมถุน เดือนนี้ราศีเมถุนมาแรงที่สุดค่ะ การงานโดดเด่น โปรเจกต์ที่เคยติดขัดเริ่มเดินหน้า ผู้ใหญ่ให้โอกาส การเงินหมุนเวียนคล่อง ได้รายได้เสริม และมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ความรัก คนโสดอาจเจอรักใหม่โดยไม่ทันตั้งตัว คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพแข็งแรง แต่ต้องระวังเรื่องพักผ่อนน้อย คำแนะนำ ใช้จังหวะนี้เริ่มต้นสิ่งใหม่ จะได้ผลลัพธ์เกินคาดค่ะ และนี่คือ ห้า ราศีที่ดวงดีที่สุดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีพฤษภ และราศีสิงห์ค่ะ ใครที่ติดอันดับก็ขอให้ใช้โอกาสนี้สร้างสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดอันดับ ก็อย่าลืมว่า โชคชะตาเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าเรารู้จักเตรียมตัวและใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ส่องดาวฟังดวง อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตดวงดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ